สวัสดีครับ ผมช่างสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมช่างโบ๊ทครับ
ครับผมวันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งแอร์ตั้งแขวนนะครับ รุ่น ยู เอฟ เอ็ม นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ เป็นตัวโมเดลของ ยู เอฟ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มันมีอะไรแถมให้บ้าง ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้มันขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นะครับ แอร์ตัวนี้ ระบบเป็นปรับ manual นะครับ ปรับด้วยมือทั้งหมดเลย ตรงนี้ขึ้นลง ซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวผมจะพามาเช็คดูระบบท่อน้ำยา โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะมีท่อของท่อ liquid อันนี้เป็นสามทับแปด ท่อ suction ท่อกลับ อันนี้เป็นขนาดหนึ่งทับสองนะครับ หรือว่าสี่หมุน แล้วก็มีชุดท่อน้ำทิ้ง มี clamp ยึดให้ โอเค ก็มี สายลาย neutral สายสัญญาณ แล้วก็สาย ground ที่ติดมากับตัวเครื่องตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะยังไม่ประกอบนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์แผ่นใหญ่ของเราจะมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับ ก็คือตามด้านล่างนี้ ก็คือตรวจสอบก่อนว่า ตัวฟิลเตอร์นั้นมีความสะอาดเรียบร้อยดีหรือเปล่า ก่อนการติดตั้งนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นฟิลเตอร์ขนาดแผ่นเล็กนะครับ จะมีอยู่สามแผ่นเหมือนกัน อยู่ด้านของท้ายเครื่องครับ ก็คือตรงนี้สามแผ่น ส่วนด้านในคู่มือของเรานะครับ จะติดอยู่ด้านในฟิลเตอร์อันนี้ต้องถอดออกมาก่อน ก็จะมีตัว ตัวกล่องรีโมทนะครับ แล้วก็เป็นตัวบัตรรับประกัน แล้วก็คู่มือของเครื่องครับ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้เป็นคู่มือของตัวรีโมทไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือของตัวเครื่อง แอร์ เอ เอช ยู นะครับ ต่อไปตัวรีโมทนะครับ ของรุ่นนี้ตัว standard ของเราจะเป็นรีโมทมีสายดิจิตอล ส่วนนี้เป็น option เสริมนะครับ เป็นรีโมทไร้สาย ของเราจะแถมถ่านมาให้ด้วย
โอเคอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆ
โอเค ครับผม ผมทีนี้เราก็มาดูตัว Connecting Unit นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงและด้านในมันมีอะไรบ้างนะครับ ครับผม ครับ เริ่มต้นเปิดกล่องมาครับ จะเห็นตัวคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีตัวบัตรรับประกันมาให้ สำหรับด้านในนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว body สีขาวนะครับ พ่นสีมาจากโรงงาน เป็นฉลากเบอร์ห้า ชาร์จน้ำยามาจากโรงงานเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเบอร์ห้าแล้วก็ได้ มาตรฐานอุตสาหกรรมหรือว่ามอกฝั่งนี้มาดูในส่วนของท่อน้ำยานะครับเริ่มจากท่อแรกคือท่อ liquid หรือท่อน้ำยาเหลวนะครับตัวนี้จะใช้ขนาด สามหุนท่อ suction หรือว่าท่อกลับนะครับท่อแก๊สตัวนี้จะใช้ขนาดอยู่สี่หุนหรือว่าหนึ่งทับสอง ครับ ในการตรวจเช็คว่า condensing เนี่ยสภาพพร้อมใช้งานไหมก็ดูตรวจดูจากตัวกาบพัดลมด้วยดูตัว แผงฟินแผงคอย ว่ามันเรียงตัวมาสวยไหมหรือว่ามันบี้หรือว่ายังไงเราต้องตรวจสอบให้ให้พร้อมก่อนครับก่อนทำการติดตั้งแล้วก็ในส่วนของชุดตัวเข้าสายไฟระหว่างตัว main ไฟแล้วก็มีไฟจากคอยร้อนมาหาคอยเย็นเช็คดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรมาให้พร้อมหรือเปล่าก็เป็นเบื้องต้นครับในการเช็คก็มีประมาณนี้แหละคร่าวๆครับผม ครับมาถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการ วัดระยะเพื่อ ที่เราไปแขวนแอร์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระยะจากจุดแรกก่อนนะครับ มา ท้ายเครื่องขึ้นมา อันนี้ประมาณเก้าเซนครับ จุดแรกมาจุดสองตัวนี้มันประมาณสามสิบห้าเซน อันนี้แปดสิบสามเซน อันนี้จะเป็นขนาดของตัว Air Model ยู เอฟ เอ็ม ขีดสิบสาม หรือว่า Air แขวน หมื่นสาม บี ที ยู นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะมีบอกตามแคตตาล็อกอีกทีหนึ่งว่าระยะเท่าไหร่ ขณะที่ผมวัดมาเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะจะไป mark จุดบนท้องพื้นอีกทีหนึ่งว่าระยะที่เราวัดได้เนี่ยเวลาเอาไปวาง mark จุดข้างบนแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อขั้นตอนต่อไป โอเคครับลำดับต่อไปเนี่ยเราจะเราวัดขนาดจากข้างล่างขึ้นมาแล้วทีนี้เราจะมาพอดจุดเพราะว่าจะฝัง stud ขึ้นไปกับท้องพื้น โอเคครับ เริ่มวัดกันเลย โอเคครับนี่ก็เป็นการ สาธิตการ mark ตำแหน่งเพราะว่ายิง stud นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาดูว่าตำแหน่งของแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ครับผมช่างโบ๊ทครับ
ครับช่างสิทธิ์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือจะสอบถาม สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ